สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะจะพามาดูที่นะคะ นี่หน้ากว้างค่ะ ด้านติดถนนค่ะ จากนู่นมาถึงมุมนี้นะคะ แล้วก็จะพาเข้าไปด้านในค่ะ
ย่างเข้าไปบ้านเพิ่นเลยเนาะ
ค่ะ แต่ว่า
เข้าจังใดล่ะบัดนี้เนี่ย
ต้องมุด ตอนนี้คือต้องอาศัยเพื่อนบ้านมุดเข้าไปก่อนค่ะ
<laughs> มุดหัวเพิ่นนี่แหละ <laughs> เอามุดเข้าไป ดึงลวดไว้ให้แน่ที่ล่ะ เออ
อ่ะเดี๋ยวเกี่ยว <laughs> เกี่ยวดากนะ
ไปย่างเข้าไป
ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านลึกของที่ดินแห่งนี้นะคะ ให้ดูด้วยความภาคภูมิใจมากๆค่ะ
จากไส ตั้งแต่หมองใด
ตั้งแต่มุมเสาต้นเนี่ยค่ะ ถึงเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสาต้นเล็กๆนี่เป็นขอบเขตขอบแนวค่ะ
เป็นเป็นเป็นเขตแนวเนาะ
เป็นเขตแนวเป็นขอบแนวไปนี่ค่ะ
หลักนี่เลย กะสิ
รั้วขาวๆนี้ ก็คือรังวัดชัดเจนค่ะ โปร่งใส
กะสิเป็นแนวแนวเสารั่วนี่ไปเลยนะครับ
ค่ะ
ไปนู่นแล้วก็เข้าไปด้านในนู่น นี่ยังเป็นป่าอยู่ได้นะยังเป็นป่าอยู่
แล้วต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้ใหญ่เยอะๆเลยค่ะ
<laughs>
เยอะแยะ ไม่ใช่เยอะๆ <laughs> ตื่นเต้นดีใจอ่ะ มันมีความสุขอะเนาะ มีสระโบราณอยู่ตรงกลางที่เลยค่ะ ใหญ่มาก
นี่เป็นบ่ออยู่หม่องนี้นะครับ เป็นบ่อ
มีปลาด้วยนะพี่นั่งดู
แล้วก็ป่าอื้อป่าป่าไม้อื้อคืออยู่นั่น เป็นบริเวณบ่อเลย พูดย่างไปเรื่อยๆจนกว่าสิสุดหม่อง
โอ้ยถ้าจะไปสุดก็จะไหวเหรอ
<laughs> พูดละ
นู่นเลยค่ะ
ย่างไปย่างไป เนี่ยมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ
ขอบเขต
ลักษณะบ่อ สิย่างไปเรื่อยๆ <laughs> พูดละ <laughs>
ถึงตรงนี้
ฮอดนั่นบ่ ฮอดหม่องอีหลายืนนะครับ
ถึงตรงนี้ค่ะ
นี่ก็สิเป็นไฮนาหน่อยหนึ่ง
ตรงเสาค่ะ เสาปูนค่ะ ด้านหลัง เนื้อที่ก็จะประมาณสามไร่สามงานกว่า
นี่จากนี้ไปฮอด เสา
เสาปูน
ขาวๆหลักสุดท้ายนะครับ
ต้นสุดท้ายค่ะ
หลักสุดท้ายพูน
ก็คือเกือบสี่ไร่ค่ะ จะพาย่างเลาะ ขอบสระไปทางโน้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปค่ะ
<laughs> ย่างเลาะขอบสระเนาะ
ย่างเลาะ
<laughs> โอ้ล่ะเป็นตะมีป่าบ่พี่น้องว่า ป่าเป็นตัวใหญ่บ่ฮะ <laughs> โอ้ล่ะโอ้ <laughs> บรรยากาศดีนะครับ เป็นป่าไม้ร่มรื่นดีๆว่ะ
นี่
โอ้นะ
ชอบตรงนี้ ชอบบรรยากาศตรงนี้มากค่ะ แล้วก็นั่งมองปลา แต่ว่าน้ำเขาค่อยลดลงแล้วค่ะ ก่อนที่เรามารอบแรกอาจจะเยอะกว่านี้ น้ำเริ่มหมดแล้วค่ะ ของขวัญชิ้นโบแดง
<laughs> น้ำพักน้ำแรง
สิ้น สิ้นสุดของปีสองห้าหกเจ็ดค่ะ <laughs> ชอบมากค่ะ
<laughs> มักเนาะ อืมทำเลดีทำเลเหมาะ
ตามมาค่ะ ตามมาดู เดี๋ยวจะพาม่อนป่า
หมุนอีหลาสิพาหมุนปลาวะนะ <laughs> มันก็สิ โอ้เป็นป่าไม้เป็นต้นไม้ใหญ่หลายเติบนะครับก็สิหม่นจังซี่แหละ
นี่ต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่
อื้อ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 อุ้ย น้ำเกาะหลัง
อืม
ฮะ
ต้นไม้ต้นใหญ่ หลายต้นเลยค่ะ
ต้นเอียงป่ะเนี่ยอันนี้บ่รู้
ไม่รู้จัก แล้วก็กอไผ่ค่ะ
ก็สิมีก่อไข่ก่อไผ่อื้อคือ
นี่ สองกอใหญ่ๆ
ห่าเอ้ยพากูหม่นป่าเถอะวะ บ่มีงูบอกว่าอีหล่ะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> กูยังญาติงูเด้
บนหัวอีสานบ่เจ้าอ่ะ
<laughs>
อยู่บนหัวอีสานบ่เจ้า
นี่ หม่นไป
ก็ยังเป็นความรกร้างอยู่นะคะ
นี่ ยังเป็นป่าอยู่นะครับอันนี้ก็สิเป็น ที่เพิ่นนาเพิ่นนะครับก็สิสุดเขตหมองนี้แหละ นะครับนี่ สุดเขตหมองทงนาเพิ่นนี่แหละ เขาก็สิย่างเลาะเข้าไปอีก <laughs> นี่ก็สิเป็น อีกด้านหนึ่งของมุมสระนะครับของสระน้ำ แบบนี้ สระลูกใหญ่เติบเลยนี่
ใหญ่มาก
เนื้อที่ประมาณไรผลมั้ง
นี่คือเพื่อนบ้านมา เนี่ยปั๊มเอาน้ำ ปั๊มเอาน้ำไปใช้
นี่
อืม สระใหญ่มาก แต่หญ้าจะเยอะเนาะในสระเนาะ
พูดละ พูดนะเบิ้งเบิ้ง
ความสวยงามยังมองไม่เห็นหรอกค่ะตอนนี้
เป็นปลาใหม่อยู่
อีกหน่อยมีตังก็จะบูรณะก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
จากแล้ว
ทำเขาเรียกอะไรปรับ ระบบระเบียบใหม่ค่ะ
ก็สิมาปรับปรุงใหม่เนาะ
ทำ ทำแปลนยังไงดีไซน์ยังไงให้มันลงตัวแล้วก็สวยงามนะคะก็ยังคงความเป็นเขียวไว้ต้นไม้ไว้ค่ะรกร้างหน่อยนะคะ
<laughs> มันหกแน่แหละนี่
แล้ว รกมากค่ะแล้วก็
ต้นมะขามเทศ
หนามจะเยอะค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ต้นมะขามเทศ
มะขามเทศ
ขามเทศใหญ่ พูดละมันล่ม
ค่ะ
ต้นใหญ่เด้อเนี่ย
ก็อีกหน่อยก็จะจ้างคนมาเนี่ยค่ะถากถาง
ที่มันล่ม
พวกต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะให้ดูสะอาดตาโล่งตาหน่อยนะคะ แล้วเพื่อเวลาเราผ่านมาหรือว่าอะไรอาจจะมีที่ให้เรานอนเปลพักผ่อนหย่อนใจค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนอนอยู่เนี่ยค่ะ
ก็สิต้นมะขามเทศรู้ไหม
ต้นมะขามเทศเหมือนกันเหรอคะ นี่มีทางเข้าไปตรงนี้ด้วย
จากพูด ก็สิแม่นตัว ต้นใหญ่คือหรือยังซี่ไหม <laughs> นอนคือหรืออยู่เว้ยอึอึ
มีหนามเยอะด้วยต้นมะขามอุ้ยใหญ่มากแต่ต้นนี้ใหญ่มากไม่ได้ไม่เคยเห็นต้นนี้เลยนะ
เหยียบน้ำ
ต้นนี้ใหญ่สุดๆเลย
ต้นมะขามเทศบ่ฮึ
อืม
เป็นหูเป็นโพงไงคือยังโอ้เป็นตะย่านงูเถอะวะ
ใหญ่มาก อืมใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากเลยแตกกิ่งก้านสาขา
ต้นใหญ่อีหลีวะ ต้นนี้
ขาลูกขออภัยเด้อลูก เป็นเจ้าของที่แห่งนี้แล้วเทวดาทั้งหลายที่ปกปักที่ดินแห่งนี้ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
เบิ่งเนี่ย
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี อีสานพระเจ้า <laughs> ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ <laughs>
<laughs> นี่ต้นไม้หมองนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าย่านในโพงมัน
น่ะค่ะ มองไปนู่นก็จะเป็นสระ
นั่นก็สิ
สระจะใหญ่เกิน
ก็สิเป็นบ่อบ่อน้ำเป็นสระน้ำนะครับก็สิแบบนี้เลย
ต้นนี้เหมือนยังไม่ตายนะคะใช่ไหมหรือตายตายแล้วยังไม่ตายเหรอ
ยัง ยัง
โห
นั่งเป็นถีบตกขอนด้วยวะ
<laughs> ไม่หนูเพิ่งเคยเห็นต้นนี้นะ เพิ่งเคยเห็นเลย
<laughs>
ไม่ได้เดินสำรวจขนาดนั้นเลยค่ะเชื่อไหมคะว่าที่ดินแห่งนี้มันก็ <laughs> มีความน่าเชื่ออยู่นะมีความน่าเชื่อถืออยู่นะคือคือความเชื่อ เนอะมาดูแค่ประมาณไม่เกิน สองสามครั้งเองค่ะ แล้วเจ้าของที่เก่าแกก็ใจดีเนาะ ใจดีเกินนะคะก็ไม่คิดว่าจะเจอคนใจดีขนาดนี้ เออก็เป็นของเราแบบง่ายดายเลยค่ะ <laughs> ถามว่ามันราคาสูงมากไหมมันก็ ไม่ไม่ได้เกินนั่นหรอกค่ะด้วยด้วยพื้นที่แห่งนี้ด้วย location ด้วยค่ะก็อาจจะเป็นบุญค่ะแกจนบอกว่าแกครอบครองครอบครอง ผืนดินโบราณแห่งนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะคะแกบอกว่าแกครอบครองไว้โดยไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ครอบครองไว้เพื่อให้มาเจอเจ้าของจริงอ่ะ แกบอกได้เจอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ใดเป็นเจ้าของจริงมาที่เนี่ย
รักษาไว้ <laughs> อีหลาและ
<laughs>
อีสานหัวเจ้าค่ะว่าเราจะมีวันนี้ไหม
บ่เคยคิดบ่เคยฝันจักเทื่อว่าสิมีที่แบบจังซี่เป็นของเจ้าของเนาะ
เออ
<laughs> รู้สึกว่ามันมันเกินเกินเกินเจ้าของไปหน่อยนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยมีจังซี่จักเทื่อไร่นาป่าข้างก็บ่เคยมีแต่มาตั้งแต่เกิดนะครับ
แม้แม้กระทั่งฝ่ามือใช่ไหม
<laughs> งานเดียวก็บ่เคยมี
<laughs> อืม
นะครับ <laughs> มาฮอดมื้อนี้ได้ก็โอ้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกทุกคนที่ซอยเกื้อซอยหนุนมาตั้งมาตั้งแต่ต้นนะครับ มาตลอดตลอดมานะครับเออ
ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่อุปการะนะคะที่เมตตาครอบครัวอีสานบ่เจ้าค่ะที่ให้มีอยู่มีกินจนถึงทุกวันนี้นะคะไม่เคยลืมบุญคุณไม่เคย ไม่ลืมที่จะรำลึกถึงบุญคุณทุกๆท่านนะคะรักทุกๆท่านมากค่ะถ้าไม่มีพวกพวกท่านก็คงไม่มีพวกเราเนาะเราคง
ก็คือยังสิบ่มีครอบครัวอีสานแบบนี้อีสานบ่เจ้าแบบนี้หรอก
ค่ะด้วยที่แบบว่าเอ่อเมื่อก่อนอาจจะยากกับการยืนในสังคมทุกวันนี้ก็พอพอคุยพอพูดกับเขาได้บ้างนะ
เนาะ ครอบครัวอีสานบ่เจ้ามีได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณป๊าป๊าเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่เอ็นดูอีหลาคนนี้และ
<laughs>
ลูกๆทั้งสองคนนะคะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่น่ารักนะคะ ที่อุปการะคุณตลอดมาตลอดที่มีช่องอีสานบ่เจ้าและช่องอีสานมาแล้วนะคะ ขอบคุณด้วยใจค่ะ รักทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ